สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่ที่สะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ เมื่อวานนี้นะออกจากสถานีตรังนะครับ ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ของเย็นวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ เข้าก่อนเวลา สิบสาม นาทีเลยนะครับ ต้องจอดรอเวลาออกนะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ต้นทางตรังปลายทางกรุงเทพนะครับ ออกจากสถานีบ้านโป่งมาแล้วนะครับ วันนี้ทำด้วยหัวรถจักร คิว เอส วาย นะครับ นี่นะทำเวลาได้ดีนะครับ วันนี้ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์เก้า นะครับ นี่นะครับ ห้าสองศูนย์เก้า นะครับ คิว เอส วาย วันนี้พ่วงปรับอากาศมาทั้งหมด ห้า คันเลยนะครับ ปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ ชั้นสองมาสี่คันนะครับ สำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ลอดสะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางนะครับ แล้วก็กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้หมอกลงจางๆนะครับ พอขอรอทำเวลาได้ดีนะ เมื่อกี้พอขอรอทักทายด้วยนะ โบกมือทักทาย ถือว่าทำเวลาได้ดีนะฮะ เข้าก่อนเวลา สิบสาม นาทีนะครับ ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ